ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้ออื่นกะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ มากด้วยโชคลาภเด้อพี่น้องมื้ออื่นกะให้ถืกเลขหลายๆค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาปลูกผักปลูกหญ้าเนาะค่ะไว้กินเนาะค่ะพี่น้องกะจะปลูกอ่าผักอีตู่เนาะค่ะบักเขือแล้วก็ใบสะระแหน่แล้วก็ใบโหระพาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะมาเตรียมดินเนาะค่ะพี่น้องก็ใส่ปุ๋ยแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเพื่อความสวยงามของกกไม้เฮาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ไปมันก็ใหญ่เร็วได้ละอันนี้มันเป็นสูตรข่อยเนาะค่ะพี่น้องบ่ตายดอกพี่น้องใส่ไปโลดปุ๋ย เดี๋ยวเฮามาอ่าเตรียมดินแล้วก็ลงดินไว้เนาะค่ะพี่น้องมันหลายก็ตักออกแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปทำบุญจังหวัดนครนายกเนาะค่ะก็จะเดินทางประมาณตีสามตีสี่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ความสวยงามเนาะค่ะตามวัดวาอารามเนาะค่ะอยู่จังหวัดนครนายกเนาะค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่แบบ ว่างๆเนาะค่ะสามารถไปทำบุญร่วมกันได้เนาะค่ะสามารถไปเป็นเจ้าภาพโรงทานก๋วยเตี๋ยวได้เนาะค่ะอยู่วัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเนาะค่ะอยู่วัดถ้ำสาริกาแล้วก็ไปสักการะขอพรกันเนาะค่ะพี่น้องปลูกผักไว้เนาะค่ะพี่น้องอันใดประหยัดได้เฮาก็ต้องประหยัดเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็ต้องเซฟเงินในกระเป๋าเนาะค่ะพี่น้องชีวิตเฮานี่ต้องใช้เงินอีกเยอะเนาะค่ะ เพราะว่าอีกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็เฒ่าก็แก่กันละเนาะค่ะพี่น้อง เก็บเงินไว้หลายๆค่ะเพื่อที่จะบ่เป็นภาระของผู้อื่นแล้วก็ลูกหลานเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นต้นสะระแหน่เนาะค่ะไปซื้อมาก็สิประมาณยี่สิบห้าบาทเนาะค่ะอยู่ร้านขายต้นมงต้นไม้เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศช่วงนี้อยู่ในช่วงแบบพักสมองเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแบบชีวิตประจำวันเนาะค่ะให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็พาทำบุญเนาะค่ะหลังจากนี้ ไปเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมีหยังก็ทักมาอ่า หลังบ้านได้เนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็กิจวัตรประจำวันข้อยแหละ เวลาแบบบ่ได้ไปวัดไปวาเนาะค่ะเสร็จจากนี้ก็ จะไปสักการะขอพรเนาะค่ะปู่องค์ดำปู่นิลพัฒน์นคราชวัดทอใหญ่เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็จะไปนั่งสมาธิแผ่เมตตาอยู่วัดป่าอัมพโลเนาะค่ะปลูกแล้วก็รดน้ำแน่เนาะค่ะจักหน่อยหนึ่งมันก็บ่น้อยหนึ่งล่ะพี่น้องรดจนท่วมพู้นล่ะอากาศร้อนแรงเอาหน้าเป่าพัดลมก่อนค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็มีเนาะค่ะน้องมาส่งสินค้าเนาะค่ะ เอฟสินค้ามาเนาะค่ะมารีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้มันเป็นประสบการณ์เลยแหละ ปกติแล้วข้อยแบบ บ่ค่อยแบบอยากสั่งดอกสินค้าจั่งซี้ สินค้าทางออนไลน์บางเทื่อมันก็เป็นของพี่จีนเนาะค่ะของพี่จีนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง อ่าตอนไปเอฟอะบอกว่ายี่ห้อดังยี่ห้อดัง พอเอฟมาจักภาษาอิหยัง สิว่าภาษาอิหยังก็บ่ปานภาษาแก้วก็บ่ปานอ่านก็บ่ออกปานนั้นว่ายี่ห้อดัง อันนี้ก็จะจะเป็นราคาประมาณหกร้อยกว่าบาทเนาะค่ะ บอกท่านมรรคทายกอันนี้ฝีมือท่านมรรคทายกหมู่เจ้าล่ะไปเอฟมานี่ข้อยบอกแล้วว่าให้ไปซื้ออยู่ห้างอยู่โลตงโลตัสบิ๊กซีอะเขาขายเยอะแยะ เครื่องใช้ไฟฟ้าภาษากาน้ำร้อนนี่ อันละพันสองพันก็เยอะแยะอยู่ห้างบ่